นี่นะฮะ adapter ASUS นะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับไอตัวหัวนะครับหัวตัวนี้มันเป็นตัว แปลงไฟ นะฮะคือ200นี่นะ220 โวลต์นะครับแปลงให้เป็น19 โวลต์นะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับจากที่น้องนะเขาเอามาซ่อม นะครับก็ได้เช็คว่าไอตัวขั้วต่อ นะครับของตัวเนี้ยนะครับวิธีการคือปกติเนี่ยเขาก็ลองงอนะครับ งอไอตัวขั้วต่อที่ตรงเนี้ยนะครับแล้วมันขึ้นนะผลปรากฏว่าตอนเนี้ยมันไม่ขึ้น นะมันไม่ขึ้นผมก็เลยตัดตรงหัวตรงเนี้ยนะครับซึ่ง ตอนเนี้ยไอตัวสายเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะสั้นนะสั้นมากๆเลยผมก็เลย ตัดนะครับตัดจากส่วนเนี้ยเข้ามาอีกนะอันนี้นี่เศษของมันเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นจุกอย่างเงี้ยนะ ตัดเข้ามาตรงนี้เลย นะแต่ถ้าว่ามันสั้นอีกเราก็สามารถที่จะตัดเข้าไปเพิ่มเติมได้ก็ ในส่วนเนี้ยนะครับ ก็ตัดเพิ่มในส่วนนี้ได้นี่ตัดเพิ่มอีกนะครับถ้ามันสั้นนะแต่ตอนนี้มันใช้งานได้นะครับมันใช้งานได้แหละนะแต่ตอนนี้คือมันไม่คงทนครับมันไม่คงทนเราก็จะลองใช้ กาวร้อนนะครับกาวร้อนตัวเนี้ย กาวแท่ง ใช้ไฟแช็กลนแล้วก็เอามาต่อ นี่นะครับ ลนเลยครับปึ๊บ ลนเลย ลนเลยครับ ปึ๊บ เราใช้ตัวนี้นะครับมาใส่ ตรงแผลมันนะ ใส่ตรงแผลแบบนี้นะครับตอนนี้ผมทำไม่ถนัดเพราะว่า ผมถือมือเดียวนะ <laughs> ถือกล้องด้วยตอนนี้ไอตัวที่จับกล้องก็ ไม่อยู่เห็นเลย อาจจะนานนิดนึงนะ นี่ต้องเอียงแบบนี้นะว่าทำไมต้องเอียงไฟแช็กเลยไหม เพราะถ้าหากว่าเราทำเนี่ยนะแล้ว ไอตัวเนี่ยน้ำเนี่ยมันร่วงลงมาเนี่ยมันอุดไฟแช็กแล้วไฟแช็กเราจะเสียนะ เราต้องเอียงแบบนี้ เอียงไฟแช็ก อันนี้คือสูตรนะ โอเคนะครับก็ นี่เห็นไหมน้ำมันตก นี่นะครับ มาใส่ ตรงแผลมัน นี่ นะครับ ให้มันดูดีนิดนึงนะใครที่เป็นกาวร้อนแบบ สีขาวไปนึงก็ ลองดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่ง นะครับแล้วก็ ถ้าผมถือ เนี่ยตอนนี้มัน นี่นะ แบบนี้ ไป นี่เงียนมาทางนี้ เดี๋ยวเราจะใส่กาว โอเค <laughs> ต้องระมัดระวังนิดนึงนะระมัดระวังกาว แล้วก็ดูเห็นไหม ไม่มันไปแตะ เดี๋ยวรอมันเย็นเดี๋ยวมัน เดี๋ยวรอมันเย็นนะครับ รอมันเย็นนิดนึง เราจะแปะใส่ มือหนึ่งก็ถือกล้องอีกมือหนึ่งก็อันตรายนะครับแบบนี้นะ อันนี้ทำให้ท่านดูเฉยๆให้มันอ่อนๆพอละนะครับต้องไปย้อยถึงขนาดนั้นหรอก ให้มันอ่อนๆพอที่จะใส่ ได้ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งแผลด้วยกัน นี่นะ นี่นะครับ ถ้ามันไม่สวยเราก็สามารถที่จะใช้ไฟแช็กลนต่อไปได้นะครับ ลนให้มันสวยๆนะเราก็แต่ง แผล ตอนนี้ให้มันอุดให้หมดก่อน มันไปอุดให้หมด ลมมาอีกเนาะ เขาเรียกกาวอเนกประสงค์ แต่ง โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ ทำแล้วก็เดี๋ยวแต่งโดยการนี่นะ มันติดละติดนิ้วผมละ ไม่มีใครมาถือให้เลยเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องรอมันแห้งอีกนิดนึงนะถ้ามันแห้งอีกนิดนึงแล้วก็ ใช้นิ้วของเราเนี่ย แต่งแผล ใช้มือของเราบีบเข้าไปนะครับตอนในส่วนนี้มันคือมันไม่ร้อนแล้วมันแค่จะอุ่นๆนะครับ เนาะแล้วก็ถ้ามีส่วนไหนที่มันแข็งไปแล้วเนี่ย แข็งไปแล้วเราก็ เอาไฟแช็กมาลนนะ แต่งนะครับแต่งด้วย แต่งแผลให้มันสวยๆ อ้าว แต่ง ฮะส่วนไหนที่มันไม่ดีก็แต่งเพิ่มนะฮะ แต่งให้มันเรียบๆหน่อยเนาะ นี่นะครับ บีบแล้วพยายามอย่าไปบีบโดนไอ้แผลที่มันเป็น อะไรอ่ะ เป็นทองแดงนะเป็นทองแดงที่เป็นเส้นสายไฟนะ แล้วก็แต่งให้มัน เหมือนกับไอ้ที่มันออกมาจาก จริงๆแล้วเราแต่งได้นะเหมือนออกมาจากร้านเลยก็ได้นะ เนี่ยทำให้มันสวยๆนะ แต่ปอกตัวนี้เดี๋ยวต้องเพิ่มตรงนี้นะฮะ มันอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับก็ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวลองดูลองวัดไฟดูนะครับ วิธีการวัดนี่ต้องมีมัลติมิเตอร์ เสียบปลั๊กให้เรียบร้อย หมุน กระแส ตรง นี่นะ ช่วยวัด นี่ตรงกลาง เป็น นี่นะ ตรงกลางตัวนี้เป็นบวกนะ คนเดียวเสร็จแล้วเนี่ย โอเคนะครับ เห็นมัลติมิเตอร์ไหมเนี่ย ด้วยความ ที่อยากจะให้เห็น ทำไงดีวะ เดี๋ยว ปึ๊บ คลิปนี้ โอเค ไม่ต้องเห็นแล้ว คิดว่ามันใช้ได้แล้วกัน โอเคนะครับตอนนี้ เห็นไหม อันนี้มันแตะตรงนี้แหละโอ้โหไกลมาก อย่างนี้แล้วกัน นะไอตัวกลางตัวนี้เป็นบวกใช่ไหม เรามาแตะตรงนี้ นี่เห็นไหม19นะครับใช้งานได้ดีครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หมอตีด้วยนะครับสวัสดีครับ